สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตันก็จะมาสอนทุกคนถักพวงกุญแจน้องคิตตี้เป็นรูปดาวน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีไหมพรมคอตตอนนมนะคะ ขนาด 4 พลาย มีเข็มถักโครเชต์เบอร์ 4 เบอร์ 5 หรือว่า 0.5 แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เข็มเย็บผ้าด้ายสำหรับปักหนวดของคิตตี้นะคะ แล้วก็มีกรรไกรค่ะ อุปกรณ์ประมาณนี้อ๋อแล้วก็เป็นใยสังเคราะห์นะคะ ใยสังเคราะห์ที่ตอนใช้ก็จะเป็นลักษณะใยบอลแบบนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีใยสังเคราะห์ลักษณะอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเรามาเริ่มถักกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพันไหมเข้ากับนิ้วแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการล็อกไหม แบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งไว้ แล้วเราก็ถัก 5x ลงไปในห่วงค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 แบบนี้นะคะ ดึงรูดปิดชิ้นงานเข้ามาค่ะ ถัก C ปิดแถว แบบนี้ ถักโซ่1ขึ้นมา แถวที่2ถัก 5V ค่ะ 1V 2V 3V 4V แล้วก็ 5V ถัก C ปิดแถวลงไปที่แถวที่1นะคะ ถักโซ่ขึ้นมา1แถวที่3ถัก XV ค่ะ X ในหลักที่1แบบนี้ แล้วก็ V ลงไปในหลักที่2เราจะถักแบบนี้ทั้งหมด5ครั้งด้วยกันนะคะ X V ครั้งที่2 X V ครั้งที่3 X V ครั้งที่4 X V ครั้งที่ 5 ถัก C ปิดแถวค่ะ ถักโซ่ขึ้นมา 1 ถัก X ลงไปที่หลักแรกแบบนี้ ต่อไปถัก T นะคะ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ลงในหลักถัดไปแล้วก็รวบแบบนี้ค่ะ ถัก F ลงไปที่หลักเดิมนะคะ ถัก E ค่ะ ก็คือพันหัวเข็ม 2 ครั้งแบบนี้ แทงลงไปที่หลักเดิมแล้วก็ปลด ทีละ 2 แบบนี้ค่ะ จะได้ตรงนี้ จากนั้นพันหัวเข็ม 1 ครั้ง แทงลงไปที่หลักถัดไป ถัก F แล้วก็ถัก T ลงที่หลักเดิม แบบนี้ค่ะ อันนี้เราจะได้ 1 แฉกของดาวนะคะ แฉกที่ 2 ถัก X เหมือนเดิมค่ะ ถัก T F แล้วก็ E F กับ T หลักเดียวกัน แฉกที่ 2 ต่อไปแฉกที่ 3 ถัก X ลงมา ถัก T F หลักเดิม ถัก E ลงไปที่หลักเดิม ถัก F หลักถัดไป แล้วก็ถัก T X T F E F T แฉกสุดท้ายนะคะ X T F E F แบบนี้ แล้วก็ T เมื่อถักครบทั้ง 5 แฉกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราทำการปิด C ลงไปที่ X หลักแรกตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย ชิ้นนี้ตัดสั้นนะคะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งให้ตัดยาว ถักแบบนี้ซ้ำอีก 1 ชิ้นค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตัดไหมยาวประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาปักหน้าน้องคิตตี้กันนะคะ วิธีการปักหน้าเราก็จะใช้เข็ม กับไหมสำหรับปักนะคะ ตรงนี้สามารถใช้เป็นไหม เส้นสีดำหรือด้ายปักธรรมดาก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกเลย วิธีการปักหน้าตันก็จะเล็งตำแหน่งนี้ค่ะ คือ 1 2 แล้วก็จะเป็นตำแหน่งข้างบนค่ะ 1 2 แล้วก็เป็นตำแหน่งนี้นะคะ หรือ เพื่อนๆสามารถกะระยะแล้วก็ ปักได้ตามความถนัด ปักได้ตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ให้หน้าเขาออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ก็พอ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปักวนซ้ำจุดเดิมประมาณแบบ 3-5 ทบนะคะ ให้ตาเขาดูโตขึ้น ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาปักหนวดให้เขาค่ะ หนวดนะคะ เราก็จะเริ่มปัก ห่างจากตาประมาณนี้ หนวด3เส้น แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ ทำการมัดปมไว้ข้างหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดไหมได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บเขาติดกันทั้งสองชิ้น วิธีการเย็บติดนะคะก็คืออันเนี้ยเป็นฝั่งข้างนอกส่วนฝั่งเนี้ยคือฝั่งข้างในเราก็จะเอาฝั่งข้างในประกบกัน แบบนี้ค่ะ เก็บเศษปลายไหมของเขาไว้ข้างในให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะแทงเข้าไปที่เส้นข้างหลังของเขาเราจะเห็นว่ามันมี2เส้นแบบนี้เนาะเราจะแทงเข้าแค่ข้างหลังค่ะข้างหลังกับข้างหลังแทงชนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นแค่2เส้นอยู่ในเข็ม แล้วเราก็แทงซ้ำวนไปเรื่อยๆ พอเย็บมาจนถึงแฉกสุดท้ายแบบนี้นะคะก็ให้เรายัดใยสังเคราะห์เข้าไปค่ะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้น้องดาวเป็นหน้าคิตตี้แบบนี้แล้ว ก็ให้เราทำการเย็บซ่อนปลายไหมเข้าไปข้างในชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะมาถักน้องโบกันค่ะถักโบให้เขานะคะตันก็จะใช้เป็นไหมสีชมพู แบบนี้ วิธีการถักนะคะก็คือให้เราพัน ปลายไหมเข้าไปที่นิ้วของเราแบบนี้ค่ะแล้วก็ ล็อกไหมขึ้นมา 1 2 แล้วก็ 3 จากนั้นถัก 2F ลงไปในห่วงค่ะ 1F แล้วก็ 2F ถักโซ่ 3 1 2 3 ถัก C ลงไปในห่วง ถักโซ่ 3 1 2 แล้วก็ 3 ถัก 2F เหมือนเดิม 1 2 ถักโซ่ 3 แล้วก็ C ลงไปในห่วงค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เหลือปลายไหมไว้ยาวนิดนึง จากนั้นก็ตัดออกได้เลยค่ะ ดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราจับปลายของเส้นสั้นตรงนี้ รูดปิดห่วง แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็สอดเข็มเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็พันตรงกลางของโบค่ะ พันสักประมาณ3ทบ แบบนี้ แล้วก็ล็อกปลายไหมไว้ที่ด้านหลังของชิ้นงาน ล็อกสัก2ทบนะคะ แล้วเราก็จะนำโบตรงนี้ค่ะ ไปเย็บติดกับตัวคิตตี้น้องดาวของเรา ตาลก็จะเย็บไว้มุมนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกาวก็สามารถใช้กาวร้อนติดได้ เย็บติดไว้สักประมาณ2ทบนะคะ น้องจะได้อยู่แน่นๆค่ะมัดปมให้แน่น ตัดปลายไหมออกแล้วก็ใช้เข็มถักนะคะ ซ่อนปลายไหมเข้าไปที่ตัวชิ้นงานแบบนี้ได้เลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องดาวรูปคิตตี้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักก็แนะนำว่าเพื่อนๆลองเอาบัตช์ออนมาปัดแก้มเขาให้มีความแบบแดงๆชมพูก็จะน่ารักขึ้นค่ะ